สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะคะ หรือว่า TUPP
ค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับอาคารเกียรติยศ ค่ะก็ส่วนห้องข้างล่างค่ะจะเป็นห้อง NAC ค่ะ เอาไว้ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์งานต่างๆ
ก็ตรงนี้นะคะจะมีที่สแกนบัตรอีกที่หนึ่งมีเป็นสแกนหน้าตรงนี้ แล้วก็สแกนกับเครื่องแบบนี้ใช้บัตรนะคะ
แล้วเราก็จะมีชื่อขึ้นตรงนี้
ชื่อขึ้นแบบนี้แล้วก็มีเวลาขึ้นให้ด้วย จากที่สแกนบัตรนะคะ เข้ามาห้องแรกที่เห็นก็คือห้องงบประมาณค่ะ ไว้ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะตรงเข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องผู้อำนวยการอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ห้องน้ำนะคะมีติดแอร์แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ด้วย ติดแอร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ นะคะคือใต้อาคารหนึ่งหรือว่าใต้อาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะ บรรยากาศดีลมเย็น เข้ามานะคะก็จะมีรุ่นพี่เตะบอลอยู่ที่ลานฟ้านะคะ ตรงนี้เรียกกันว่าลานฟ้านะคะ
และ
ก็มีศาลาด้วย นี่คือข้างๆลานฟ้านะคะ เรียกว่าลานตัวหนอน ส่วนใหญ่คนจะชอบมาตีแบดกันค่ะ
ไปไหนกันอ่ะ
นี่คือจำนวนที่นั่งในโรงอาหารของเรานะคะ มีพัดลม มีทีวีให้ดูด้วย ร้านนะคะในโรงอาหารหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด 10 ร้าน ร้านน้ำ1ร้านนะคะ แล้วก็มีร้านผลไม้ด้วย ก็มีขายอันนี้ด้วย เด็กๆมาซื้อได้นะคะ ร้านน้ำอร่อยที่สุด ร้านสุกี้ชื่อดังนะคะเด็กๆ แล้วก็ร้านของทอด อันนี้นะคะคือสวัสดิการนะคะ ตรงนี้เป็นที่เติมเงิน เราต้องมีบัตรนักเรียนนะคะ นี้นะคะเรากำลังอยู่ในช่วงกีฬาสี ถ้าน้องๆมาอยู่ที่โรงเรียนเราน้องๆก็จะได้ถ้วยแบบนี้ เพราะว่าโรงเรียนเราเก่งมาก คือทางเชื่อมที่กำลังจะไปที่ตึก 3 นะคะ ตึก 3 แล้วเราก็จะเจอกับโรงอาหาร 2 นะคะ โรงอาหารนี้จะติดแอร์ประตูที่ 2 ของโรงอาหาร 2 นะคะ ก็จะเจอสนามวอลเลย์นะคะ ก็มีป้าย TUPP ตรงนู้นด้วย เป็นรูปเครื่องบินตามโรงเรียน
อันนี้จะเป็นกิจกรรมให้กำลังใจในวิชาแนะแนวนะคะ ให้กับพี่ๆม.6 ที่กำลังจะขึ้นมหาลัยข้างสนามวอลเลย์เราก็จะมีสนามกอล์ฟย่อมๆด้วยนะคะ จะเป็นห้องพยาบาลนะคะ เรามีคุณครูที่เชี่ยวชาญด้านการแพทย์นะคะ แล้วก็การรักษาพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนาวราพุทธค่ะ เป็นคุณครูห้องพยาบาล
การบันทึกเกี่ยวกับการปฏิบัติการปฐมพยาบาลของนักเรียนนะคะ ที่แบบว่าบันทึกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วที่นี่มียา มีทุกอย่างครบครันมากๆใครป่วยก็มาได้แล้วก็ มีห้องนอนนะคะ แยกชาย ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะสำหรับใครที่อาการป่วยไม่ไหวนะคะ มานอนได้
อันนี้จะเป็นห้องวิชาการนะคะ ก็จะอยู่ติดกับโดมของเราเลยนะคะ
ในโดมนะคะมี2กิจกรรมที่สามารถเล่นได้ก็คือบาสเกตบอลกับฟุตซอลค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีสแตนมาเพราะเราอยู่ในช่วงกีฬาสีนะคะ
นี่จะเป็นห้องคอมนะคะ ที่เราจะเอาไว้เรียนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ จะเป็นภายในห้องสเต็มนะคะ หรือว่าห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ก็จะมีเครื่องมือเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนี่ ตรงนั้นก็มีนี่เครื่องมือพร้อมมากนะคะ ใครชอบเรียนวิทย์
นี่คือห้องสมุดนะคะ
ก็จะมีหนังสือทุกสาระการเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีหนังสือเพื่อความบันเทิงด้วยค่ะ
อย่าลืมมาเป็นลูกฮักเกียวด้วยกันนะคะ